ที่นี่สยามอเมซิ่งปาร์ค 2KP TV
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง 2KP TV ขอพามารีวิวสยาม Amazing Park ครับผม มีกระดูกไดโนเสาร์ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็คือที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะอันนี้เป็นโดมนี่โอ้โห เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านทางเข้านะครับพอเราเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศอย่างนี้เลยนะครับนี่เขาจะจำลองสถานที่สำคัญสำคัญของประเทศไทยไว้นะครับแล้วก็ไม่พลาดนะครับมีไอติมนะครับที่เด็กๆคิดว่าไม่น่าพลาดแน่นอนดูต่อแถวสักขนาดนี้นะครับนี่
เราเนี่ยก็จัดจำหน่ายนะคะกระเป๋า
อร่อยอร่อย นี่นะครับพอซื้อตั๋วมาแล้วก็จะได้ wristband แบบนี้นะครับนี่ติดใส่อย่างนี้เลย โอเคครับอุ้ยเป็นรูปแบบสแกนด้วยนะมี QR code ไว้สแกนด้วยนะครับทุกคนไหนเรามาดูซิว่า QR code จะสแกนผ่านประตูหรือเปล่า <laughs> ไหนมาดูดิมาดูดิ
เชิญค่ะ
เอ้ย มี QR code สแกนเข้าประตู
เชิญค่ะ
เอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว โอเค โอ้นี่นะครับพอเราเข้ามาด้านในก็เป็นจุดที่อันตรายมากเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นตรงนี้นะครับอันตรายสำหรับผู้ปกครองมากๆเลยโอ้โหทุกคนมาดูข้างในนะโอ้โห อลังการมาก
อันไหนที่ปิดซ่อมอันนี้
เฮ้ยอลังการมากอันเนี้ยไม่ได้ปิดซ่อมอันเนี้ยเล่นได้เนี่ยอันเนี้ยเล่นได้ อันนั้นก็เล่นได้ตรงออกจากหัวเสือนี่ก็เล่นได้ โอ้อันนี้ก็คือด้านในของสยาม Amazing Park นะครับทุกคนนี่ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะน่าเที่ยวมาก และนี่นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นโอ้โหเป็นรางแบบ ดูหวาดเสียวมากๆเลยนะ ไม่รู้จะกล้าเล่นหรือเปล่านะโอ้โห Amazing จริงๆสมชื่อมากเลยนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันสิว่ามีเครื่องเล่นอะไรบ้างตามไปเลย มาหมุน โอ้ นี่มาหมุน บอมบารัก โอ้ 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 บูมเมอแรง จับมือเลย มือสั่น ล่องซุงมหาสนุกอันนี้คืออะไรนะข้าวปั้น ซุง ล่อนท่องซุงโอ้โห อันนี้คือสภาพข้างในนะครับล่อนท่องซุงนะ มันจะหวาดเสียวมากตอนนี้เรากำลังล่องมาในลำธารนะครับ เฮ้ยเจอน้องข้าวปุ้นแล้วเจอน้องข้าวปุ้นแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเราขึ้นกันคนละลำนะนู่นน้องข้าวปุ้นอยู่นู่น นี่ โอ้ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น เขาเรียกอะไรขึ้นชักลอกขึ้นชักลอกอ่ะพี่ปั้นจับแน่นๆจับแน่นๆนะ โอ้โหสูงเหมือนกันนะเนี่ย สูงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ โอ้ เอาละทุกคนโอ้ my god โอ้ my god หันหลังแล้วพี่ปั้นพิง แน่นๆพิงน้ำหวานพิงน้ำหวานไว้ พิงน้ำหวานไว้มันจะลงเร็วมาก1 2ว้าว
เปียก
โอ้โห เป็นยังไงครับเป็นยังไง
เปียกเลย
เปียกเลยนะ
แม้แต่กล้องก็เปียก
ใช่โอ้โหกล้องเปียกเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงนะ โอ้โห เมื่อกี้มันยังไม่สูงมากนะพี่ปั้น ต่อไปเราจะไหลขึ้นไปโน่นบนปากเสือปากเสืออยู่ตรงโน้นนะครับเดี๋ยวเราจะไหลขึ้นไปนะแล้วก็ลงมาจากที่สูงมากๆไหนไหนครับปุ้น ทุกคนมองเห็นข้าวปุ้นไหม นี่ข้าวปุ้นไหนอยู่ไหน ปุ้นอยู่ไหน
น่าจะอยู่ด้านหลัง
ปุ้นอยู่ด้านหลังปุ้นอยู่ด้านหลัง ว้าว ว้าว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 โอ้ยรองเท้าเปียกโอ้ my god น้ำเข้า โอ้ โอ้ มีเบรกด้วยโอ้มีหัน โอ้มีกลไกโอ้โห เอานะครับตอนนี้เรากำลังจะลงข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ว้าว โอ้โห ดาว
น้ำเข้าตา
น้ำเข้าตา โอ้อันนี้เรากำลังจะเข้าปากเสือ โอ้โห เป็นไงพี่ปั้นหวาดเสียวไหม
เสียวเฮ้ยนกอินทรีเหรอ
หวัด อุ้ยอันนี้เราเหมือนล่องเข้ามาในอเมซอนเลยนะครับโอ้โหเราเข้ามาในป่า
อินทรีเหรอ
โอ้ นี่เรามาในคลองเล็กๆเลยนะเนี่ย นี่เราอันนี้เขาเรียกว่าด่านอะไรนะท่อนซุงอะไรนะ
ต้นตรงน้ำหรือเปล่า
ท่อนซุงล่อง ล่อนท่องซุงโอ้นี่ทุกคนนี่เรากำลังจะขึ้นไปบนปากเสือแล้วก็ออกไปทางปากสิงโต โอ้ ว้าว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 สูงมากสูงมากเห็นน้องด้วยเห็นน้องด้วยว้าวโอ้ โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้จับแน่นๆนะครับทุกคนโอ้สูงจริงๆ โอ้โห โอ้โห โอ้สูงมาก โอ้พี่ปั้นกรี๊ดออกมาเลยนะลูก โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้ อันนี้คือข้างในของปากเสือเราเข้ามาทางปากเสือแล้วเราก็จะออกไปทางปากสิงโตกันนะครับ ด่านนี้นี่มันสูงมากเลยนะพี่ปั้นจับแน่นๆนะลูก ถ้าเรากลัวเรากรี๊ดออกมาดังๆเลยนะโอเคไหม เตรียมตัว พร้อมยัง Are you ready? ว้าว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  เตรียมตัว1 2
เมื่อกี้พี่ก็กรี๊ดดังอยู่นะแต่เสียงมันดัง
ไหนนะ โอ้
หน้าเปียกหมดเลย
นี่น้องข้าวปุ้นจะไหวไหมไหน
น้อง
น้องข้าวปุ้นจะรอดไหมเนี่ย
ก็น่าจะไม่รอดนะ
โอ้ ดูเดี๋ยวข้าวปุ้นช็อก
มึนหัว
เร็วๆ
มันจะหลุดแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ ฮะ
จะหลุดแล้วอ่ะมันเปียกนะ
อ๋อเหรอเอาละครับตอนนี้ก็คือ เป็นจรวดนะครับอ้าว โอ้โห เลี้ยวเลยลูกเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยโอ้โหเร็วมากเร็วมาก ไหนเป็นลงยังไง ว้าว ว้าวว้าวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยยิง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 จรวด ว้าว ว้าว ว้าวลงแล้วลงแล้วว้าวว้าว เอาโยกโยกเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโอ้ โห ยิงปืน บังคับบังคับ ไม่ลงอ่ะ โอ้ยน้ำหวานขึ้นมาแล้ว ดูน้ำหวานขึ้นมาแล้วเราจะลงยังไงเนี่ย ลงยังไงอ่ะ อ้าวกดลงกดลง ลงแล้วลงแล้วลงแล้วโอ้ อ๋อ ถ้ากดไปตรงนี้ลงลงดูน้ำหวานนี่ดูน้ำหวานเป็นไร ดูน้ำหวานอยู่ข้างหน้า โอ้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอันนี้พี่ทัดบังคับนะครับนี่โว้ บังคับอีก เอาขึ้นขึ้น เลยอย่าไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วเราโยกขึ้นมา ขึ้นมาแล้วยิง เฮ้ยมีคนตามมาว้าว อันนี้เป็นเครื่องเล่นที่โอ้โหหวาดเสียวมากเลยครับทุกคนดูดิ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  โอ้โห เฮ้ย อุ้ยหมุนเร็วมากอ่ะ โอ้โห โอ้ โอ้โห เร็วมากเร็วมากโอ้โห อุ้ย จากที่นอนอยู่เมื่อกี้ตอนนี้ขึ้นตั้งฉากแล้วอะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ ตายตายตายโอ้โห โอ้แล้วมันโอ้โหแล้วแบบโอ้แบบหัวนี่ห้อยลงมาเลยนะ หัวนี่ห้อยลงมาโอ้ยแล้วมีที่ล็อกไหมเนี่ยแล้วมันจะหล่นลงมาโอ้โหหวาดเสียวมากเลยอะ โอ้เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วครับทุกคนโอ้โหมีโอ้ยบอลลูนบอลลูนบอลลูนหันษาโอ้โห เร็วมากเร็วมาก โอ้โห แมงมุมยักษ์แต่วันนี้ปิดปรับปรุงนะครับ <laughs> กลิ้งไปแล้วครับโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
House.
และนี่คือสยามทาวเวอร์ก็คือจุดชมวิวของสยามอเมซิ่งนี่เองครับนี่เราจะขึ้นไปตรงนี้นะในนี้นะแล้วเขาก็จะพาเรา เหาะขึ้นไปนู้นบนเสาตรงนู้นเลยนะครับนุ่นสูงๆเลยเพื่อดูวิวข้างบนของสยามอเมซิ่งทั้งหมดเลยนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บนเข้ามาข้างในแล้วนะฮะนี่มันค่อยๆขึ้นนะแล้วเราก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลยวิวสูงๆอันนี้มันยังขึ้นไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะขึ้นมาประมาณนี้โอ้โหเราจะเห็นบรรยากาศของ โซนบริเวณแถวนี้เลยนะนี่ทุกคน
อันนี้ยักษ์ตกตึก
ขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย
เจอจังหวัดเนี่ย้
โอ
เจอจังหวัดแล้ว
โหสูงมากสูงมากอันนี้คือวิวนะครับ โอ้โห นี่เครื่องเล่นนี่เครื่องเล่นเมื่อกี้ที่เราถ่ายเมื่อกี้นะ โอ้ โหนี่เขาจะหมุนด้วยนะหมุนให้ดูรอบๆด้วยนี่อุ้ยมีช้างด้วยอ่ะ โอ้โหสูงมากๆเลยทุกคน และนี่ครับทุกคนโอ้ Amazing อีกแล้วเครื่องเล่นที่ ผมก็บอกไว้เลยว่าเครื่องเล่นแค่นี้นะ ผมไม่ขึ้นแน่นอนครับ โอ้ และนี่คือ Small World เมืองเด็กนะครับนี่ข้างในก็จะมีของเล่นอย่างนี้เลยมีที่ให้เด็กวิ่งเล่น Small World จริงๆนะเป็นที่เล่นแบบไม่ได้กว้างมากนะแต่ว่าเด็กๆก็เล่นได้นะครับนี่อย่างนี้เลย อันนี้ถือว่า อ๋อถอดรองเท้าโอเค พี่ๆเขาให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับ อ่ะ นี่มีให้เด็กๆได้พักบ้างนะ หลังจากที่เราเหนื่อยจากการเล่นของเล่นเครื่องเล่นมาก็ มาเล่นเหนื่อยอีกแล้วนี่ Small World ของจริงก็คือมีของเล่นของเด็กๆนั่นเองอ่ะ ปะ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  ปะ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 นี่ คุ้นเสียงนี้คุ้น เอ๊ เย้ ว้าวมินิโบ๊ทไม่ธรรมดาส่วนข้างบนมินิโบ๊ทก็คือปีเตอร์แพนว้าว อันนี้คือเรือห่านหรือเรือเป็ดครับ
ค่ะ
ห่านเหรอหงส์
โอ้
อันนี้ไม่เร็วไม่เร็วใช้ได้
ดูหน้าปีเตอร์แพน
ใช่เมื่อกี้ mini boat หรือเรือเล็กอ่ะ มีปีเตอร์แพนด้วย
ใช่
นี่ bye bye ครับคุณดิ ว้าวมินิมอเตอร์ไซค์โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้ โหมีขึ้นเนินด้วยขึ้นเนินด้วยโอ้โห ว้าว ว้าวมินิมอเตอร์ไซค์ นี่มินิ Astro Fighter นะครับโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอา เครื่องบินรบเครื่องบินรบ อ๋อ มีหวอด้วยมีหวอด้วยวีวอวีวอ เฮ้ย ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่นะครับทุกคนนี่พี่ปั้นก็จะขึ้นขี่ม้าครั้งแรกแต่เป็นม้าตัวเล็ก อ๋อต้องอยู่ด้านหน้านะ ดูนะ1 2ว้าย คาวบอย ปั้นเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงบนหอคอยมีปืนด้วยโอ้โหคาวบอยดูคาวบอยดิ เฮ้ยคาวบอย ฮะปิ้วปิ้วดิ คาวบอย โอ้โหปิ้ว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  จะหล่น คาวบอยคาวบอยโอ้เอาคาวบอยเล็ง คาวบอยเล็ง โอ้โหดึงโอ้โหมีสลักด้วย มีสลักด้วยยิงยิง ยิงผู้ร้ายดิยิงผู้ร้ายดิคาวบอย คาวบอยยิงกากอยดิ เอายิงกากอยดิ ยิงยิงโอ้ยอยากลองไหม เอาฟิวเป่าเป่าควันเป่าควัน เป่าปืน ยิงเสร็จแล้วต้องเป่าควัน ไม่ เอ้ยคาวบอย สวัสดีพวกนายเลี้ยงอะไรอ่ะ โอ้ยมาเกาหลีโอ้ไม่น่าทรงผมเท่จังเลยอ่ะ กระสวยอวกาศ และนี่ก็คือบรรยากาศข้างในของกระสวยอวกาศนะครับนี่เข้ามาเป็นอย่างนี้นั่งเหมือนเครื่องบินเลยโอ้ โหโอ้จะชนเขา กัปตันกัปตันบังคับหน่อยกัปตัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหรออุ้ย พี่ปั้นดูตรงจอไปนะลูกดูตรงจอโอ้ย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  โอ้โหขับดีๆหน่อยขับดีๆหน่อยกัปตัน วิว โอ้ลงจอดปลอดภัย เป็นยังไงบ้างครับทุกคนครับนี่คือภายในบรรยากาศของบรรยากาศภายในของสยามอเมซิ่งพาร์คนะครับอันนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะทั้งเครื่องเล่นและสระว่ายน้ำเขาเรียกอะไรสวนน้ำนะแต่ว่าอาจจะรีวิวได้ไม่ครบทุกอย่างนะครับเพราะว่า ของเล่นเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับแล้วก็เราก็เลือกเล่นเฉพาะที่เราพอเล่นได้นะเพราะว่าบางอย่างนี่เครื่องเล่นบางชิ้นนี่ <laughs> ต้องขอยอมแพ้เลยนะเพราะว่า ไม่คิดว่าน่าจะไหวนะโอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะครับที่สยามอเมซิ่งพาร์คนะสำหรับคลิปนี้ก็ 2KP ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องในการทำคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย